ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับช่องคนส่องเหรียญครับจะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักเหรียญที่มีมูลค่านะครับ ก็คือ เหรียญปีไหนนะครับมาติดตามรับชมรายละเอียดนะครับที่ชัดเจนกันครับ ก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญ ชนิดหนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่นะครับ มีมูลค่าสูงนะครับและก็หายากในณขณะนี้นะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับเหรียญที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับชนิด หนึ่งบาทนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามข้อมูลกันเลยครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ มาดูจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญ ปีพศนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สี่ล้านสองแสน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งนะครับของเหรียญหายากชนิด หนึ่งบาทนะครับ มาดูว่าเหรียญลักษณะแบบไหนนะครับที่มีมูลค่า สูงนะครับ ว่ามีมูลค่า ตั้งแต่ เก้าร้อยนะครับถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งนะครับของเหรียญหายากนะครับดูครับว่า เหรียญแรกนะครับเหรียญแรกก็คือเป็นเหรียญ เขาเรียกว่านะครับมีอยู่สองแบบนะครับ เป็นเหรียญที่เขาผลิตขึ้นมาสองแบบก็คือ ช่อฟ้านะครับช่อฟ้านะครับ เขาเรียกว่าช่อฟ้าสั้นและก็ช่อฟ้ายาวนะครับ เอามาเหรียญนี้ก่อนครับเหรียญนี้ก็คือเหรียญที่ ช่อฟ้าสั้นนะครับ ก็จะ เป็นเหรียญที่มีมูลค่า อยู่ที่ประมาณ ราคาสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ ครับมาดูอีกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตปีพศเดียวกันนะครับ เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ช่อฟ้ายาวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตามที่เพื่อนได้ รับชมนะครับ เป็นเหรียญ ที่ผลิตขึ้นมานะครับ พร้อมๆกันนะครับ แต่มีความต่างกันอยู่ตรงที่ช่อฟ้านะครับ สำหรับ ช่องคนส่องเหรียญครับมีข้อมูลนะครับที่ กระชับนะครับและก็เข้าใจง่ายนะครับว่า ช่อฟ้าสั้น จะราคาไม่สูงนะครับแต่สำหรับช่อฟ้ายาวนะครับมีราคา สูงถึง หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้นะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูครับว่าเหรียญสอง สองเหรียญนี้นะที่ผลิตปีพศเดียวกันนะครับ มีความต่างและก็มีราคาต่างกันนะครับสำหรับช่องคนส่องเหรียญก็มีข้อมูลมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญได้ทำคลิปดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับ คลิปนี้ขอจบสั้นๆเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ